คุณผู้ชมก็คงได้ใช้ของดีราคาถูกนะครับผมก็คือ ไม่ต้องจ่ายแพงนะครับ เป็นของดีราคาถูกเลยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมนะครับช่อง Steve KP นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาบอก มาคุยรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมว่าสาเหตุที่บีท 110i นะครับผมเป็นอะไรรถอย่างเช่นเราขับอยู่ดีๆนะครับผมขับไปแล้วรถกระตุก หรือว่ามีอาการแบบสะดุดแล้วพอเช้ามาเรามาสตาร์ทเครื่องเย็นๆเนี่ยแหละครับมันถึงดับนะครับ ก็สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับหลังจากนั้น ผมมีคำอธิบายมาให้คุณผู้ชมรับชมกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยก็นะครับเนื่องจากสาเหตุนะครับผมก็รถผมก็มีอาการอยู่ดีๆนะผมขับอยู่ดีๆมีอาการสะดุดนะครับ สะดุดแล้วก็ บิดไปแต่ว่ามันสะดุดแบบมันตื้อๆครับผมมันบิดไม่ออกนะครับผมแล้วพอเช้ามาผมจอดทิ้งไว้นะครับเช้ามาเครื่องมัน เย็นแล้วแล้วนี้ผมก็สตาร์ทนะครับผมสตาร์ท 3-4 ทีนะครับก็ไม่ติด สตาร์ทหลายทีนะครับไม่ติดแล้วทีนี้ผมก็มาดูที่คาบูนะครับ คาบูผมลองถอดตัวกรองนี้ออกนะครับผมถอดกรองออกแล้วผมก็เอามืออุด แล้วผมก็เปิดสวิตช์กุญแจสตาร์ท ทีนี้มันไม่ติดเหมือนเดิมครับผมปกติถ้ารถทั่วไปนะครับมีน้ำในคาบูหรืออะไรเงี้ยเราอุดปุ๊บเราสตาร์ทเรามือออกมามันจะมีเศษน้ำนะครับเศษน้ำเศษน้ำมันติดมานะครับแต่อันนี้ ของผมมันสตาร์ทปุ๊บแล้วออกมามีแต่น้ำมันนะครับผมมีแต่น้ำมันเต็มน้ำมันมานะครับผมในนี้ผมก็ลองมา ถอดหัวเทียน นะครับผมมาลองถอดหัวเทียนดู เอาหัวเทียนตัวนี้ครับเอาออกมาเช็คกับ ปากนกกระจอกนะครับผมเอาออกมาเช็ควางไว้บนเครื่องแล้วลองสตาร์ทเปิดกุญแจสตาร์ทไฟก็มาปกตินะครับผมทีนี้ผมข้องใจครับว่ามันเกิดที่อะไรกันแน่ ไฟก็มาน้ำมันคาบูก็ออกนะครับผม ก็เข้าไปดูพี่คนนึงนะครับผมในช่อง YouTube นะฮะ ก็เขาก็บอกว่าเป็นที่ลูกสูบ นะครับอาจจะเป็นที่ลูกสูบอันนี้ผมไม่ได้ว่าเขานะครับผมอาจจะเป็นที่ลูกสูบก็ได้ ก็คือลูกสูบหลวม ทำให้รถเราไม่ติดเหมือนกันอันนี้ผมก็ยังไม่มีความรู้นะครับเรื่องลูกสูบหลวมหรือว่าลูกสูบแน่นเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือพี่คนนั้นนะครับผมที่ว่าทำน่าจะเป็น LS 125นะครับผมเป็นคล้ายๆกับบีดนั่นแหละครับทรงเดียวกับบีดนะ เขาก็เอาไปคว้านลูกแล้วทีนี้เขาก็เอามาประกอบให้ทีนี้มันก็ติดเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ผมก็ไปที่ร้านเลยผมทำผมไม่มีความรู้เรื่องลูกสูบนะครับ ผมก็ไปที่ร้านเลยบอกว่าพี่เช็ครถให้ผมหน่อยว่ามันเป็นที่อะไรทำไมมันสตาร์ทแล้วมันไม่ติดเลยเมื่อวานนี้มีอาการแบบนู้นแบบนี้ผมก็อธิบายให้เขาฟัง ทีนี้เขาก็เดินดูรอบรถแล้วทีนี้ เขาก็บอกว่าอ๋อรู้แล้วเป็นที่อะไรผมก็งงว่าเป็นที่อะไรถามเขาเขาก็ไม่ตอบนะครับผมก็ โอเคเอารถทิ้งไว้ที่นั่นเดี๋ยววันรุ่งเช้าผมไปเอาแล้วพอผมไปเอาปุ๊บ พี่เขาก็บอกว่า รถเราอะ ลูกสูบไม่หลวมลูกสูบแน่นนะ ผมถามว่าพี่รู้ได้ไงเขาบอกว่าถ้าลูกสูบหลวมเวลาสตาร์ทมันจะวูบลงไปนะครับ นี่ผมคาเกียร์นะครับสักครู่หนึ่งนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมคาเกียร์ไว้นะ ก็คือถ้ารถลูกหลวมนะครับ เวลาสตาร์ทมันจะวูบลงนะครับ อันนี้คือมันไม่วูบนะครับ มีจังหวะอยู่ เห็นไหมครับ ดูนะ เนี่ย อันนี้คือลูกแน่นนะครับผม ลูกปกติ นะครับ ก็ผมก็ถามว่าแล้วเป็นที่อะไรครับ เขาบอกว่าเป็นที่กล่องนะครับผม เป็นที่กล่องไฟของรถเลยครับ ก็คือสมองของรถนั่นเองนะครับผม เป็นกล่องจำของรถนะ เห็นสีส้มไหมฮะ นั่นแหละคือกล่อง เดี๋ยวผมจะถอดมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ สักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็ต้องถอดเบาะออก แล้วก็ เอาตัวถังน้ำมันออกนะครับ เราถึงจะเห็นกล่องนะครับผม นี่นะครับผมถอดเบาะออกแล้ว อันนี้ผมก็เป็นบีดนะครับผม แต่ก่อนนี้ไม่ติดพ่วง อันนี้ผมเอามาติดพ่วงนะครับ เพราะว่าเอามาใช้งานนะครับในสวนยางนะฮะ ก็แต่ก่อนนี้ผมก็คิดที่จะปั้นแหละฮะ ทีนี้ไปมาไม่มีรถใช้งานก็เลยเอาเจ้าบีดเนี่ยนะครับ มาใช้งานในสวนยางนะครับผม มาไว้เก็บขี้ยางไว้เข้าสวนนะ ก็ นะครับ สภาพก็เขอะหน่อยนะครับ ไม่ได้ล้างเลยครับ ก็เมื่อวานนี้เก็บยางนะ นี่ครับ กล่องตัวนี้นั่นเองนะครับผม ผมก็ร้องอ๋อเลยครับ เขาเปิดมาให้ดู ร้องอ๋อ เป็นที่ตัวนี้นี่เองนะฮะ เป็นกล่องนะครับ ก็อันนี้ก็กล่องใบใหม่นะครับ ผมทำมาอยู่ที่ พี่เขาซื้อให้มา300นะครับ เขาซื้อมาจากไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ นี่ครับ อันนี้กล่องเดิม เขาบอกว่ากล่องเจ้าตัวนี้แหละเสีย แล้วทีนี้แกก็สตาร์ทรถให้ผมดู สตาร์ท เอาติดปกติเว้ย แล้วทีนี้ผมก็ว่า อ๋อ มันเป็นที่ตัวนี้นี่เอง อาการไฟมาน้ำมันก็มา แต่รถสตาร์ทไม่ติด เกิดจากกล่องหลักตัวนี้นะครับ ใครที่เป็นอยู่ก็ลองไปเช็คดูนะครับผมก็ ยังไม่มีที่ ยังไม่มีที่ขายนะครับผม ยังไม่มีที่สั่งซื้อมาขายให้คุณผู้ชมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เขาไปซื้อมาจากที่ไหน ยังไม่ได้ไปถามเขาเลยนะครับ เขาบอกว่า300พอดีเป๊ะ กล่องใบนี้ ผมก็ว่า เอ๊ะ ปกติกล่องใบนี้มันราคามันสูงกว่านี้นี่ เขาบอกเขามีที่ซื้อมาครับ ผมก็บอก โอ้โห ถ้าอย่างนี้ผมเอามาขายให้กับคุณผู้ชมนี่ คุณผู้ชมก็คง ได้ใช้ของดีราคาถูกนะครับผม ก็คือ ไม่ต้องจ่ายแพงนะครับ เป็นของดีราคาถูกเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะไปถามพี่เขามาให้นะครับผมว่ามีที่สั่งซื้ออะไรงี้ไหม ถ้ามีเดี๋ยวผมจะเอามาขายกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ใครที่มีอาการแบบนี้ต้องการกล่องบอกผมได้ครับคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสั่งซื้อมาให้นะครับผม เอาส่งให้คุณผู้ชมถึงมือเลยนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าของผมไม่มีปลายทางนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำแบบปลายทางนะครับผม ใครไม่มั่นใจหรืออะไรไม่ต้องสั่งนะครับ อันนี้ผมพูดตรงนี้เลยนะครับ ใครไม่มั่นใจไม่ต้องสั่ง คนที่มั่นใจสั่งได้ครับ โอนได้ครับ รับประกันนะครับ การโอนคือผมไม่โกงแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นไฟนะฮะ เป็นชุดไฟอันนี้กล่องคอยนะครับผมก็ ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นที่กล่องคอยไฟด้วยนะครับแต่มันไม่ใช่นะฮะถ้าเป็นที่กล่องคอยไฟเวลาเราสตาร์ทรถเราลองเทียบหัวเทียนดูนะฮะ ไฟไม่ออกนั่นคือมาจากคอยนะครับผมแต่ถ้าไฟออกคอยปกติ นะครับผมอันนี้ก็เป็นของ2จังหวะนะครับผม2จังหวะทุกรุ่นทุกรุ่นเลยนะครับผมที่มีอาการแบบนี้นะครับไฟมาน้ำมันมาแต่รถสตาร์ทไม่ติดให้คุณเช็คตัวนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปเช็คลูกสูบนะครับผมแนะนำนะ ลองเช็คตัวนี้ดูก่อนกล่อง นะครับเสียไม่ถึง500 บาทด้วยซ้ำไปนะครับ ก็นี่แหละครับวันนี้ผมก็มีเคล็ดลับอยู่แค่นี้แหละครับผมสำหรับบีท110ของผมนะครับผม ก็เนี่ยครับสภาพคือหมดเลยนะก็คือเอาไปลุยสวนเมื่อวานนะ เนี่ยเละเทะหมดเลยกล่องตัวนี้นะครับไอ้กองขอไปนะกองนะฮะ ตัวนี้ผมซื้อมานะครับผมมันเขาเจาะมาให้แบบนี้แล้วเพราะว่าผมซื้อมือสองมาเนาะ ของคนแก่เขาขับก็คือได้มาอย่างสภาพดีเลยแหละครับคุณผู้ชม คือเครื่องแน่นฟิตหมดทุกอย่างเบรกโอ้โหมีพร้อมยกเว้นภาษีนั่นเองนะครับผม ภาษีเขาไม่ได้ต่อนะครับมีเล่มเขียวมีเอกสารการโอนพร้อมหมดทุกอย่างนะครับในราคาไม่เกินหมื่นนะครับผมบีดตัวนี้นะครับที่ผมได้มาราคาไม่เกินหมื่น มีเอกสารมีอะไรให้พร้อมนะครับผมหมดทุกอย่างแต่นี้ผมไม่ขายนะครับผมไม่ใช้งานนะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็อยากจะฝากคุณผู้ชมให้ไปเช็คดูกันนะครับผมว่าไฟมาไฟหัวเทียนมา น้ำมันคาบูออก แต่รถสตาร์ทไม่ติดเกิดจากอะไรลองไปเช็คตามผมดูได้นะครับผมอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนลูกสูบนะเดี๋ยวคุณจะเสียตังค์มากกว่านี้นะครับผมจากจะเสียหลักร้อยนะครับคุณต้องไปเสียหลักพันนะครับผม โอเคก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยว ผมฝากคุณผู้ชมติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมและฝากไปดูคลิปอื่นๆด้วยนะครับผมที่อยู่ในช่องของผมนะครับผมตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็ค่อนข้างเยอะแล้วเนาะ ก็ขอบคุณผู้ชมมากเลยนะครับผมสำหรับการรับชมคลิปนี้ และขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Steve KP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
Skibidi dop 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 dop. Yes, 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 yes. Skibidi dip, skibidi double.